มีจักแหล่ไหมเพิ่นเลือกเอาโลด
เอาเจ้านี่เสียทีมศิลปินของเขาพี่น้องครับเขาพักผ่อนจากน้อยไปเป็นชุดการแสดงช่วงต่อไปสิมาหาพี่หาน้องอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกความหักความแพงจากพี่จากน้องชาวสุรินทร์พี่น้องจากสังขะพี่น้องจากหลายๆหมู่บ้านกับมือนี้ที่มาเป็นแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับเดี๋ยวช่วงนี้สิขออนุญาตนะครับเอาอัน น้ำเอาตัวคุณชายเจ้าเขาไปน้ำเนี่ยเราสิว่าได้เปลี่ยนสูตรน้ำมูสิว่าท่านขออนุญาตบาดกับพี่น้องเด้อครับเดี๋ยวพอน้องต้าหยองช่วงต่อไปเนาะเพราะว่าน้องสิไปเปลี่ยนชุดนะครับสิออกมาลองเพลงเอามาโชว์ช่วงต่อไปนะเดี๋ยวสิว่าท่านโชว์นะครับนะเอาไปเข้าช่องฟิตไปสักเกินเนี่ยแอร์เย็นๆนี่ใส่เปี้ยเบิดแล้วนั่น
เป็นจังไหน
จนว่านายื้อแห้งละมือเดียว
เหนือไปที่
<laughs>
ทั้งไปเที่ยวทั้งเขาหลังเวทีคันได้มือนี่เพิ่น
ทั้งเงี้ยแต่เงี้ยแต่มันเป็นงานมากมือนี้แล้วกันนะครับเอาซ้อนๆในศิลปินพร้อมได้น้องต้าหยองในช่วงนี้นะพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันนะฮะช่วงการแสดงช่วงต่อไปครับหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวอีสานแฟนๆที่รักครับว่าสิเป็นเรื่องราวของอุทกภัยน้ำท่วมหรือว่าสิเป็นปัญหาภัยแล้งปัญหาต่างๆเหล่านี้เฮ็ดให้พี่น้องชาวอีสานหลายๆครอบครัวได้เกิดการสูญเสียผลิตผลทางการเกษตรหลายๆครอบครัวจนเกิดการหยาดน้ำตาของพี่น้องชาวอีสานในการสูญเสียแต่ละครั้งเมื่อนี้พระเอกหมอลำท่านนี้ครับสิมาถ่ายทอดเรื่องราวบทเพลงนี้ฝากตอนพี่น้องในสำหรับมื้อนี้กันครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลารอยยิ้มกำลังใจและเสียงปรบมือดังๆให้การต้อนรับพระเอกหมอลำเสียงอ่อนท็อปนรากร
ดิน แยกแตกระแหง ต้นใบไม้เฉาแห้งแรงไม่มี ฝืนมองไร นา น้ำตาปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โท เวท บันดาลให้ชาวอีสานสะอื้นกลืนกล้ำอุรา ไรปอแห้งตายโอ้นายข้าโปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน สวัสดีครับ เวนสา บาปนำโอเวนซ้ำกระหน่ำกรรม อีกคน น้ำหน้า ป่ารวมท่วมปีปน บาปเบื้องบนนุนสามประดัง โทเทวดา ท่านจะรู้ไหมว่า พวกข้า เส สัง น้ำแล้งขาดนา น้ำตา หลั่ง กลับประดังท่วมทน อีกที ทน อยู่ สู้ชะตา เพื่อนพี่น้องไทยข้า โปรดปราณี ขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือที่ ไม่มีแล้วข้าวจะกิน น้ำตา คนไทยนี่ชาวอีสานร้องไห้ เลือดใจ หลั่ง ริน แม้นชีพมาลายนอนใต้ ดิน ช่วยฝังดินนึกว่า เอา บุญ
เมื่อเกิดปัญหาฝนแล้งบ่ตกต้องตามฤดูกาล ความเชื่อของคนโบราณของพี่น้องชาวอีสานต้องเฮ็ดพิธีกรรมแห่นางแมวขอฟ้าขอฝนสั่นแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องชาวโตงน้อย พี่น้องชาวสุรินทร์มาแห่นางแมวกับระเบียบวาทะศิลป์ในช่วงนี้ครับ
ตกลงมาให้ฝนตกลงมา ตกลงมา ฝนบ่มาเขาหน้าตายแล้ว
ฝนบ่มาเขาหน้าตายแล้ว
อีสานแห่งสิอยู่จังใด
อีสานแห่งสิให้อยู่จังใด
น้ำตาไหลแทนฝนดนแล้ว
น้ำตาไหลแทนฝนดนแล้ว
แห่นางแมวแอวฟ้าขอฝน
แห่นางแมวแอวฟ้าขอฝน
ขอบคุณครับผม
ซอยรู้ตนคนบ้านหมู่คอย
ซอยรู้ตนคนบ้านหมู่คอย
ควายตู่จ้อยหญ้าบ่มีกิ
ควายตู่จ้อย
น
ขอบคุณครับผม
หญ้าบ่มีกิน
ฟ้าได้ยินก็ปล่อยฝนมาซอย
ฟ้าได้ยินก็ปล่อยฝนมาซอย
พวกหมู่คอยสิได้อยู่สุมเย็น
พวกหมู่คอยสิได้อยู่สุมเย็น
เทลงมาให้ฝนเทลงมา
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 ถิ่นที่ราบสูงมีมาแต่กำเนิด ล้วนล้ำเลิศวัฒนธรรมงามวิถี 22 คันลองประ